หนึ่งเดียวเท่านั้น Volleyball World เลือกนักวอลเลย์บอลหญิงไทยสวัสดีปีใหม่ Volleyball World นำห้านักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมาสวัสดีปีใหม่แฟนลูกยางทั่วโลกเพียงชาติเดียวเท่านั้น วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Volleyball World นำทัพ ห้า นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงคลิปอวยพรปีใหม่โพสต์ลงผ่านโซเชียลทุกแพลตฟอร์มไอคลิปวิดีโอดังกล่าวเป็น ห้า นักตบสาวทีมชาติไทยยืนยิ้มอย่างสดใสโพสต์ท่าสวยช่ำๆไล่ตั้งแต่เตยหัตถยาบำรุงสุข บีมพิมพิชยากกรำ แนนทัดดาวนึกแจ้ง บุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีและเพียว อัชราภคงยศ โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยประเดิมด้วยศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สนามแรกวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤษภาคมที่ริโอเดจาเนโรบราซิล ขอบคุณที่มาจากไทยรัฐค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ